One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีตุลวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีตุลนะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลย ว่าความรักในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะพ.ศ. 2566 นะเหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว เพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมมากๆ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ด้วย จิ๊บได้อธิษฐานและเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้รับคำทำนายไปเลยไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่สำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักมานัดเวลาล่วงหน้าที่ LINE จิ๊บนะจ๊ะ45ได้ช่องทางเดียวนะคะ ไม่มีช่องทางอื่น แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าช่วงนี้ก็มีสินค้ามาเรื่อยๆ เริ่มมีสินค้าเกี่ยวกับหินอัญมณีนะคะ ก็ติดตามได้ใน Facebook นะคะ จิ๊บนะจ๊ะเหมือนกัน หรือว่าจะ LINE ก็ได้ LINE อันเดิมนะคะ จิ๊บนะจ๊ะ45 แต่ว่า Facebook อาจจะขึ้นได้ดูได้ง่าย ดูได้ชัดเจนกว่านะ แล้วแต่ละกันใครจะช่องทางไหน แต่ว่าช่องทางหลักในการรับชมคลิปเกี่ยวกับการดูดวงก็คือ YouTube นะคะ อ่ะมาขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่สนับสนุนจิ๊บนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็คนที่ดูดวงประจำเดือนทุกๆคนด้วยนะคะ ก็จะมีลูกค้าประจำด้วยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะมีของขวัญให้กับคนที่ดูดวงกันเป็นประจำมาอย่างยาวนานนะคะอ่ะมาราศีตุลที่เป็นโสดนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2566 เป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่ค่อนข้างจะมีเรื่องหงุดหงิดใส่กัน มีเรื่องอารมณ์เสียใส่กันอยู่ความสัมพันธ์เป็นแบบ ใช้อารมณ์เล็กน้อยแล้วก็จบเร็ว และก็ทุกๆคนถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดน่าใช้อารมณ์ แต่ว่าคุณทั้งคู่พยายามคุยกันด้วยเหตุด้วยผลถือว่าเป็นข้อที่ดีมากเลยและคุณทั้งคู่เนี่ยคิดถึงกันมากๆ มันอาจจะมีเหตุอะไรให้หงุดหงิดใจความสัมพันธ์มันเลยหงุดหงิด แต่ว่าคุณทั้งคู่พยายามควบคุมสติควบคุมความคิด พยายามแบบใช้เหตุผลในการคุยกันเพราะคุณรักกันพอสมควรเลยนะ คุณมีความคิดถึงให้กันตลอด ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีสถานการณ์ที่น่าเบื่อเข้ามา และก็ความอึดอัดเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ แต่ถึงอย่างไรทั้งคู่ยังคุยกันด้วยเหตุด้วยผลและคิดถึงกันมากๆ ถือว่าดีไหม ก็เป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคแต่ผ่านไปด้วยเหตุผล ถ้าผ่านไปได้ก็น่าจะเป็นคู่ที่ดีนะจิ๊บว่าอ่ะมาดูในส่วนของคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างมีใครเข้ามาบ้างไหมในช่วงมิถุนายนพ.ศ. 2566 ราศีตุลโสดสนิทไม่มีคนคุย บอกได้เลยว่าคุณอยู่คนเดียวแบบแท้ๆอยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวตนของคุณความสัมพันธ์เป็นแบบเปิดโอกาสคุณเปิดโอกาสอยู่ค่ะถึงแม้คุณจะอยู่ลำพังคุณไม่เคยปิดตัวเองค่ะใครอยากเข้ามาคุยคุณคุยค่ะใครอยากทำความรู้จักคุณทำความรู้จักค่ะเพราะคุณอยากรู้ว่าเขาคนนั้นเธอคนนั้นเป็นอย่างไรและที่สำคัญไพ่แต่ละใบบอกเลยว่าราศีตุลราศีจับนะคะราศีจับเหมาะสมกับการเป็นคู่ครองที่ดีมากและแถมเป็น The Star ดูสิคุณเป็นดังราชินีถ้าคุณเป็นผู้หญิงแปลว่าคุณมีครบเครื่องทุกคนอยากขอคุณแต่งงาน ลักษณะของคุณคือพร้อมสำหรับการมีคู่และครอบครัวมากและแถมช่วงนี้นะในเดือนมิถุนายนราศีตุลที่เป็นโสดค่อนข้างโดดเด่นค่ะไปไหนมาไหนมีแต่คนมองเรามากเป็นพิเศษโดดเด่นสวยน่าจีบอะไรประมาณนี้10คนเดินมาคุณเด่นที่สุดคุณมีออร่าของการที่จะทำให้ผู้ชายเข้าไปจีบหรือทำให้ผู้หญิงสนใจได้มากเลยและแถมคุณดูมั่นคงและจริงจังเกี่ยวกับความรัก เหมือนกับชีวิตคุณค่อนข้างมั่นคงแล้วเพราะฉะนั้นคุณพร้อมในเรื่องของการมีคู่หรือการแต่งงานมากๆในเดือนมิถุนายนและคุณยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองแบบนี้แปลว่าช่วงนี้น่าจะมีคนเข้ามาพอสมควรเลยเพราะคุณได้ไพ่ The Star มีคนเข้ามาหลากหลายแน่นอนค่ะสำหรับเดือนมิถุนายนราศีตุลที่เป็นโสดงั้นมาดูกันต่อเลยค่ะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรคนที่เข้ามาในเดือนมิถุนายนนะคะหรือคุณอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับเขาเองก็แล้วแต่เถิดนะราศีตุลไพ่บอกว่าลักษณะต่างๆของเขาหรือเธอคนนั้น อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพิจิกถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการตายของคนเป็นหมอเป็นแพทย์เป็น สัตวแพทย์ เป็นสัปเหร่อเป็นร่วมกตัญญูทำเกี่ยวกับความตายอ่ะทำได้หลายอย่างนะอาจจะขายโลงศพอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าที่บ้านอาจจะทำสังฆภัณฑ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะลองดูว่ามีแนวโน้มไหมแล้วก็ถ้าไม่ใช่ราศีพิจิกหรือไม่ใช่อย่างที่บอกมาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรหรือเป็นคนที่ติดอะไรมากๆอย่างหนึ่งเช่นชอบดูหนังมากติดโมเดลมาก ชอบช้อปปิ้งเครื่องสำอางมากอะไรแบบเนี้ยติดไพ่มากอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็เท่าที่ดูนะ เขาแสดงความจริงใจสูงคุณจะรู้สึกว่าเขามีความจริงใจสูงมากในขณะที่จริงๆแล้วอ่ะ เขาให้คุณเป็นตัวสำรองหรือมีความปิ้นป้อนกระล่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะราศีตุลดูดีๆคนที่เข้ามาในเดือนนี้เขาจริงใจจริงๆหรือว่ามีความปิ้นป้อนอยู่หรือเจ้าชู้อยู่ให้ดูนะเพราะมีไพ่เนี่ยไพ่7ดาบเนี่ยนะรวมกับ The Devil ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นให้ระวังว่าจะโดนหลอกอยู่พอสมควรหลอกในที่นี้คือหลอกให้รักนะ หลอกให้รัก หลอกให้หลง หลอกบางสิ่งบางอย่างให้ระวังนะ เพราะว่าคุณอาจจะดูไม่ออก เพราะมันมีไพ่ของการที่รู้สึกว่าจริงใจอยู่ข้างๆ คุณอาจจะหลงเขาพอสมควร เพราะฉะนั้นสติค่ะสำหรับราศีตุลในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 นะคะ ต้องใช้สติมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่จริงจังกับความรัก หรือมาเพื่อหลอกแล้วจากไป หรือเคยจบกันไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วกลับเข้ามาใหม่นะ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากด้วย ให้ระวังคุณเองมีเสน่ห์มาก คนที่เข้ามาค่อนข้างหลากหลาย ให้ดูดีๆ ไพ่บอกแบบนี้นะคะอ่ะมาดูต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีตุลที่โสดสนิทเนี่ย ควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรัก ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่ปฏิเสธขึ้นมาเลยนะ คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่เหมาะกับการตอบรับการเป็นแฟนใครทั้งนั้น คุยได้ แต่อย่าตอบรับ และที่สำคัญอย่าเปิดเผยไม่ว่าจะโซเชียลกลุ่มเพื่อนหรืออะไรทั้งนั้น ให้เก็บมันไว้เป็นความลับก่อนเดี๋ยวหน้าแตก ไพ่บอกแบบนี้ เหตุผลเพราะมีไพ่3ถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว ประกอบกับไพ่ชุดที่แล้วจำได้ไหม3ถ้วยกับปิดบัง แปลว่าเขาอาจมีคนของเขาอยู่ เขาอาจมีคนของเขาอยู่ ให้อย่าเพิ่งตอบรับการเป็นแฟน คุยธรรมดาเฉยๆ รู้จักไปก่อน ดีที่สุด อันนี้เป็นไพ่เตือนขึ้นมาเลยนะ แล้วไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณอยากได้ความรักครั้งนี้จริงๆ คุณก็ต้องไฟท์อ่ะ คุณต้องไฟท์ คุณต้องสู้เหมือนอัศวินที่วิ่งเข้าไปในกลางสนามรบอ่ะ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะรบนะ ราศีตุล คุณรู้สึกว่าคนนี้คือใช่ที่สุด ฉันต้องการอะไรเงี้ย คุณก็รบได้ แต่คุณอย่าเพิ่งเปิดเผย คุณอย่าเพิ่งบอกใคร เพราะว่าเดี๋ยวโดนจับโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ซ้อนอะไรอย่างงี้นะ ให้ระวังอย่างนี้ละกัน แล้วไพ่ก็บอกว่าอย่าเพิ่ง รีบที่จะ ทำอะไรมากมาย ไพ่บอกว่าค่อยๆปรับความเข้าใจหรือปรับตัวเข้าหากัน หรือค่อยๆปฏิเสธแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ในรายที่ต้องการจะปฏิเสธเข้ามาแนวนี้ฉันไม่คุยแน่นอนจ้า เขาบอกว่าค่อยๆคุยนะ อย่าเพิ่งแบบ ถึงขนาดรุนแรง ค่อยๆคุยจะดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ ไพ่แนะนำนะคะ แบบนี้สำหรับคนโสด อ่ะ เนื้อหอม แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ มายังไง เนื้อหอมก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ ถ้าเดือนอื่นๆไม่ได้เนื้อหอม อันนี้ก็ถือซะว่าเป็นช่วงตื่นเต้นของชีวิตโสดกันแล้วกันนะคะ สำหรับราศีตุลนะคะ ที่มีคู่แล้วมาดูกันว่าความรักในเดือนมิถุนายน พศ 2566 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับราศีตุลที่มีคู่แล้วนะคะ ก็คือถ้าใครมีปัญหามันก็จะขึ้นตามนี้ แต่ถ้าใครคู่ไหนไม่มีปัญหาก็คือไม่มีปัญหานะคะอ่ะมาดูกันก่อนเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายน พศ 2566 สำหรับคนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของ ราศี ตุลที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลค่ะ มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์อ้าวหันกลับหลังซะอย่างนั้น คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณนะ ความสัมพันธ์ได้แฮงแมนเลย เพราะฉะนั้นมีเรื่องอึดอัดต่างฝ่ายต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้น มีการเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะ โดยรวมความรักอะดี จริงๆแล้วความรักดี แต่มีปัญหานิดหน่อย เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการเดินทางไปมาหาสู่กันมีปัญหาทำให้เกิดความอึดอัด แล้วก็เรื่องของการที่กลับมาต้องคิดทบทวนอะไรใหม่ คิดอย่างมีเหตุมีผลอีกครั้งหนึ่ง หรือคุยกันด้วยเหตุด้วยผลจริงๆอีกสักครั้งหนึ่ง มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ แต่มีเรื่องของการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่นะ ก็คือยังไปมาหาสู่กันอยู่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้อะแต่ว่ามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกนึกคิดนะเกี่ยวกับความรักของราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างมาดูความคิดของคู่ของราศีตุลกันก่อนเลยค่ะว่าในเดือนมิถุนายนคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับคู่ของราศีตุลซึ่งพลังงานของไพ่อาจจะสลับกันนะคะพอมันสลับกันเนี่ยอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีตุลเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนอยากเป็นอิสระเหมือนปล่อยแล้วยังไม่เลิกกันนะแต่ทำเป็นไม่สนใจหรือพยายามไม่สนใจในช่วงนี้คู่ของราศีตุลทำแบบนี้และพยายามเหมือนจะโปรยเสน่ห์เหมือนจะทำให้ตัวเองมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นแล้วคู่ของราศีตุลก็มีคำพูดที่เจ็บแสบด้วยมีคำพูดที่ค่อนข้างร้ายกาจคำพูดที่ไม่หยาบแต่ว่ามันเจ็บเข้าไปแล้วราศีตุลก็รู้สึกว่าคู่ของราศีตุลก็รู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันมีเรื่องทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาเพราะปัญหาเรื่องบุคคลอื่นคนอื่นทำให้เราทะเลาะกันทั้งนั้นเลยนี่คือความรู้สึกของคู่ของราศีตุลแล้วก็ที่น่ากลัวตรงที่คู่ของราศีตุลเขาพยายามไม่สนใจคุณแล้วทำตัวเหมือนตัวเองเป็นอิสระนะเขาทำตัวเหมือนตัวเองเป็นอิสระแล้วก็โปรยเสน่ห์อันนี้แหละที่มันเหมือนคนกำลังจะไปจริงนะคะเพราะฉะนั้นคู่ของราศีตุลรู้สึกแบบนี้คิดแบบนี้นะถ้าราศีตุลผ่านมาดูนะคะก็จะได้เข้าใจคู่ของคุณเอาไว้เนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะสำหรับราศีตุลเองคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีตุลเองคิดอย่างไรราศีตุลเองรู้สึกเหมือนอกหักเหมือนจะสูญเสียคนรักราศีตุลเองพยายามไม่ทำอะไรพยายามกลับมารักตัวเองถอยกลับมารักตัวเองแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังมีการเดินทางไปมาหาสู่กันหรือให้ระวัง ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นที่ตัวตนของราศีตุลราศีตุลพยายามแถ แถหรือว่าพยายามเขาเรียกว่าอะไรอะมีบางอย่างที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล มากน้อยสุดคือโกหกเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ความรักมันไปต่อหนักสุดคือมีชู้มีกิ๊ก แอบคุยอะไรแบบนี้นะประมาณนี้แต่ว่าแล้วมันดันปรากฏ กับไพ่ The Devil ที่แปลว่าราศีตุลกำลังหลงไหลหรือคลั่งไคล้อะไรบางอย่างแหละที่น่ากลัวคือมันมีไพ่ของการเดินทางเห็นไหมคลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดราศีตุลคะอันนี้เตือน ถ้าใครมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับความรักอยู่กับตัวนะ ให้ระวังเรื่องของการเดินทางจะทำให้ถูกจับโป๊ะ พูดตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันให้ระวังว่าการเดินทางที่ไม่ได้นัดหมายการเดินทางที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าทำให้คุณพบเจอเกี่ยวกับการที่เหมือนกับเจอความรักที่ผิดศีลธรรมเพราะฉะนั้นให้ระวังนะ คุณก็เลยมีอาการหรือลักษณะเหมือนกับคนอกหักนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูกันว่าราศีตุล ที่มีคู่แล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีตุลควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะนี่คือคำตอบของไพ่ที่พอจะช่วยเราได้ไพ่บอกว่าเราอะ เสียใจแหละช่วงนี้อาจจะต้องเป็น The Fool The Fool มันเป็นลักษณะก่อนเลิกกันก่อนที่จะเป็น The Death อะบางคู่ก็อาจจะไม่ไปไกลถึง The Death ที่จบกันบางคู่เป็นแค่ The Fool คือทำตัวเหมือนเลิกกันทำตัวเหมือนไม่สนใจใยดีใครอยากจะไปไหนใครอยากจะกินอะไรใครอยากจะทำอะไรก็ทำฉันไม่สนใจฉันถือว่าฉันก็มีดีของฉันเหมือนกันอารมณ์ประมาณนี้จะง้อก็ง้อไม่ง้อก็แล้วแต่ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วก็ไพ่บอกว่ามันจะต้องอยู่กับสิ่งนี้ไปนะเดือนนี้คุณจะรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจแต่ว่าถึงแม้จะอยู่กับสิ่งนี้แต่คุณพยายามคุยกับเขาโทรหาเขาหรือคุยกันตลอดจริงๆแล้วคุยกันตลอดเลยแต่ว่า อาการมันไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองจริงๆแล้วคุณมีความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็มั่นคงมากนะความรักครั้งนี้คุณต้องเอาอกเอาใจแหละคุณต้องพยายามที่จะเอาอกเอาใจดูแล take care ให้ได้มากที่สุด นะนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำว่าทำได้ประมาณนี้นะคะราศีตุลซึ่งมันอาจจะสลับกันนะมันอาจจะกลายเป็นว่าราศีตุลเป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วคู่ของราศีตุลเป็นผู้กระทำก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่ะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณมากๆนะคะทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ